วัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มีอีกหนึ่งลีกนะครับ ที่แน่นอนว่าวันนี้แฟนๆชาวไทยก็ได้รับชมกันมาสดๆร้อนๆเลยครับ ซึ่งเป็นลีกมองโกเลียที่ดาวรุ่งของประเทศไทยนะครับ ได้ไปลงเล่นก็คืออัมพากับไอมี่ครับ ซึ่งวันนี้ทีมของสาวไทยก็พ่ายไป 3-0 เซตเลยนะครับ เรามาพูดถึงสาวไทยกันบ้างครับ ถือว่าทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นอัมพาหรือว่าไอมี่นะครับ ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมที่สามารถช่วยทำแต้มได้มากที่สุดนะครับ ต้องบอกเลยว่าฝีมือน้องๆสาวไทย ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ แต่ด้วยระบบทีมสาวๆเพิ่งได้ไปซ้อมกันแค่ไม่กี่วันเองครับ ก็ต้องลงสนามแล้วทำให้วันนี้ในเรื่องของภาพรวมระบบทีมยังต้องปรับปรุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเซตการรับต่างๆเราก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าจะสามารถปรับจูนกันได้ดีแค่ไหน แต่ในส่วนของน้องๆสาวไทย ถือว่าช่วยกันได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟการรับนะครับ หรือว่าการตบที่คมๆ เราก็ได้เห็นหลายแต้มเลยจริงๆครับ ก็รอดูนะครับ ขอให้ทีมสามารถปรับจูนกันได้เพื่อความปังยิ่งๆขึ้นไปครับ